Location เดียวกันแต่ว่า background ไม่เหมือนกันก็ทำได้
เวอร์ไป
วิธีเน็ตไอดอลมาก
จำได้มีรูปหนึ่งครับ อ่าไปถ่ายช่วงวันปีใหม่ เราก็ถ่ายลงปกติท้องฟ้าไม่มีอะไรพี่เจนลงรูปปุ๊บ
มีท้องฟ้า
ทำไมมีพลุเต็มบนท้องฟ้าไปหมดเลย
เอาก็ celebrate อ่ะ Happy New Year ห้าสี่สามสองหนึ่งก็ต้องมีปะ
สีขาวไม่เป็น
เหมือนไปถ่ายรูปเล่นที่ญี่ปุ่นตอนนั้นก็ พี่เจนก็แบบหุ้ยท้องฟ้าดูญี่ปุ่นมากเลยอ่ะแต่เราถ่ายออกมาคือแบบ
แม่
ถ่ายที่เดียวกันนะ
ปกติไม่ใช่วะ
กดแชร์ต่อจากกันแต่ว่ารูปก็คือเหมือนคนละที่
เขาซื้อเมฆมาไง เขาซื้อเมฆมา เฮ้ยดีนะผมยกจะดีนะ
เรามีคำถามนะครับ เราอยากรู้ว่าอีตรงเนี้ย มันมีไว้เพื่ออะไร ใครตอบได้
อันนี้ไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่ไลฟ์อยู่
ไม่บอกเลย
อืมไม่ไม่
ก็บอกอยู่แล้วเมื่อกี้ว่าจะไลฟ์
เข้าใจว่าแบบว่า <laughs> ปรับนู่นปรับนี่อยู่
ลูกนี้โอเคไหมทุกคน
ไม่คุ้นเลยไม่คุ้นหน้าตัวเองเลย
รบกวนช่วยตั้งชื่อญี่ปุ่นด้วยฮะ
ฮาราจูกุบอยนะคะ
พี่โซสวัสดีครับ
แต่งหน้าด้วยใจอ่า ชิซุกะ
และใจโกะ
ทำผมด้วยใจโกะ
อุ้ยน่ารัก
อืม
พี่น้ำสวัสดี เราทำกันเล่นๆเนาะ อันนี้เราทำกันเล่นๆ เราไม่ได้จริงจัง
ไม่จริงจังเลยค่ะ
อยากรู้จริงๆนะ
อย่าเดินผ่านนกนะ
อ่าให้ดู
อืม
ไม่เคยคุ้นกับตัวเองเวลาผมยักศกเลยเอาจริง
แต่ดีนะ
อ่า ท่านผู้ชมในห้องส่งบอกว่าดีหนึ่ง
ฝากหน่อยวันนี้เรามาทำอะไรกัน เรามาถ่ายแฟชั่นเซ็ตเอาไว้สำหรับใช้งานตลอดทั้งปีนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีช่อง YouTube ของน้องเอง ติดตามยังไงเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับเดี๋ยวแล้วเนี่ยอะไรนะ
สำหรับช่องช่องฝากช่อง
ฝากยูทูบเบอร์หน้าใหม่ด้วย
เดี๋ยวสิงจะทำช่องเป็นของตัวเองนะครับผมแต่ว่าตอนเนี้ยกำลังอยู่ใน <laughs> ช่วงที่คิด
ช่วงการผลิตวาง plan ทุกสิ่งอย่าง
ใช่คิดชื่อคิดชื่อช่องคิดชื่อช่องอะได้แล้วแต่ว่าแต่ว่ากำลังดูอยู่ว่ามันจะยังไงคอนเทนต์ต่างๆแต่ว่าคอนเทนต์แรกก็คือเราอยากได้เบื้องหลังของการถ่ายแฟชั่นเซ็ตวันนี้
อืม คอนเทนต์ต่างๆ อืม วัน on air ต่างๆ ก็เดี๋ยวเราติดตาม เราจะบอกรายละเอียดเรื่อยๆ
เออสิ่งไม่คุ้นหน้าตัวเองจริงๆนะเนี่ยดูดูแค่ดูเนี่ยนะ
Japanese Japanese
ญี่ปุ่นนะ อาริโนโตะ
อันนี้ไม่ใช่จ้า
ไม่ใช่ <laughs>
ไม่ใช่จ้า
ไปเป็นชุดกัน
ครับ
ไปให้พี่สิงห์ไปเปลี่ยนชุดก่อนเนาะ ไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ ติดตามได้เรื่อยๆ นี่คือชุดที่จะใช้ถ่ายทั้งหมดในวันนี้เยอะมาก ก็คือเหมือนใช้